ซ่อมทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจเสร็จแล้วหยุดยาได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch นะครับ วันนี้มาแชร์ความรู้สั้นๆนะครับ มีคนไข้ถามมาเยอะมากว่าทำบอลลูนเสร็จแล้ว หัวใจเปิดเส้นเลือดได้ดีแล้ว เลือดไหลเวียนดีแล้วเนี่ยสามารถหยุดยาได้หรือเปล่า เพราะเราหายแล้วถูกไหมครับคำตอบง่ายๆเลยคือมีทั้งแบบที่หยุดได้และหยุดไม่ได้นะครับ ยาที่ให้กินหลังจากการซ่อมเส้นเลือดทำบอลลูนเนี่ยโดยทั่วไปคุณหมอมักจะใส่ขดลวดชุบยาหรือสเตนต์ไปในเส้นเลือดหัวใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตัวเรานะครับคุณหมอมักจะให้กินยาต้านเกล็ดเลือดถึง2ตัวอย่างน้อย1เดือน3เดือน6เดือนหรือ1ปี จากนั้นเนี่ยจะมียาบางตัวที่สามารถลดลงได้ เพราะว่าสามารถกินยาต้านเกล็ดเลือดเพียงแค่1ตัวได้นะครับงั้นตัวที่2สามารถลดลงได้หลังจากระยะเวลาที่คุณหมอที่ซ่อมเส้นเลือดเป็นผู้กำหนดหรือเป็นคนแนะนำ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามยาที่เหลืออยู่ที่คุณหมอสั่งให้ทานไม่ควรหยุดเลย เพราะว่าสเตนต์หรือขดลวดเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มีอยู่ในร่างกาย การกินยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาชนิดอื่นๆที่คุณหมอสั่งจ่ายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้เส้นเลือดที่ ยังไม่ตีบตัน ตีบ และจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้สเตนต์ที่ใส่ ตีบตันซ้ำได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอตอบสั้นๆเลยว่ามีทั้งแบบที่หยุดได้แล้วก็หยุดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ไม่ควรหยุดด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่แน่ใจอย่างคนไข้ผมก็จะเวียนกันมาถามว่าซ่อมเสร็จแล้วนี่อาการดีแล้วหยุดได้หรือเปล่า เราก็จะตอบ เป็นขยักขยักแบบนี้นะครับ ว่าบางส่วนหยุดได้บางส่วน หยุดไม่ได้ ก็ตามนี้ครับ ขอบคุณครับ